สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้านะครับผมนะครับ วันนี้ก็ควาญเบนซ์ก็จะมาอัปเดต วิธีการ ทำเสานะครับทำท่อนะครับ เอาท่อนะครับ สวมปอกนะครับ แล้วก็ทำเป็นเสาโรงเรือนนะครับ ของแต่ละเสานะครับ วันนี้ก็ รถเคนนะครับ ผมรถเคนก็ได้มาถึงแล้วนะครับผมครับ แล้วก็
ช่างไอ้ ที่สั่งที่แพ็คไหม
ก็นี่เดี๋ยวควาญเบนซ์นะครับ จะมาอัปเดตสถานการณ์นะครับ ให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกัน เพราะว่าจะต้องใส่ทุกเสาเลยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เสาด้านหน้าตรงนู้นเลยนะครับนะครับ แล้วก็ใส่เรียงมาเรียงมาเรียงมานะครับ จนครบนะครับทุก ทุกเสานะครับสำหรับฝั่งนู้นด้วยนะครับ ก็ได้ทีมงาน ช่างนะครับ ผมนี่ครับ นำทีมโดยหัวหน้าช่างครับนี่ครับหัวหน้าช่างไทยครับผมนี่ครับ ทำคลิปวิดีโอนะครับอัปเดตให้ เอฟ ซี นะครับ ได้รับชมกันนะครับผม ก็เสียงก็จะเสียงดังหน่อยนะครับผมแล้วก็จะมี อ่า ออกความคิดเห็นนะครับ ช่วยกันนะครับผม ครับเริ่มแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับ เริ่มขึ้นไปแล้วครับ นี่เลยนะครับ ก็เริ่มสวมนะครับ จะเริ่มสวม นี่นะครับ เริ่มสวมนะครับ เริ่มลง เป็นปลอกแรก ก็ทำอย่างนี้นะครับ ใส่ไปแล้วก็ใช้อ่าเป็นซีแพคนะครับ เท อ่าลงไปนะครับเทครอบเสานะครับหล่อเสาขึ้นมานะครับ ก็จะได้ อ่าเป็นเสาโรงเรือนที่แข็งแรงนะครับ ที่ได้มาตรฐานนะครับอย่างแน่นอนเลยนะ ก็มีไวเมตรมีเหล็ก หุ้มนะครับ อย่างแข็งแกร่งอย่างแน่นอนเลยนะครับ นี่นะครับลำเลียงขึ้นไปแล้วครับรอบสองนะครับรอบแรกก็คือลงมาแล้วนะครับรอบแรกก็คือนี่ครับ ลงมาตั้งเป็นฐานนะครับอย่างเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ นี่ก็คือรอบสองนะครับขึ้นไปนะครับครั้งละสามปอกนะครับผมนะครับ นี่นะครับ ผลงานของทีมงานของหัวหน้าช่างไทยนะครับนี่ครับ
บอกมือหนึงเทมือหนึงตัวนั้นบอกเลย
ลงไปแล้วสามเสานะครับผมนี่ครับ
บอกมือหนึงเทมือ เดี๋ยวไอ้เทอีกก่อน
ผ่านไปครึ่งทาง
เดี๋ยวมานั่งกันเทอีก
ยังไม่ครึ่งทางดีนะครับนี่ครับ เอฟ ซี ครับ มาอัปเดตนะครับให้กับเอฟซี
ให้ไปยกก่อนก็ได้นะเครื่องสองต้นแต่ยกนี่ไว้เทก่อน
ได้รับชมกันเพราะว่า หลังจากที่
ใช่ครับไอ้สองต้นเลย
ต่อเสา
พวกอย่างเท
ทำโรงเรือนมาเป็นหลายวันนะครับวันนี้ก็ได้ ตั้งเสาแล้วนะครับเหลือแต่เทนะครับผมวันนี้จะเทเสาทั้งหมดเลยนะครับ
ให้ยกนี่ไปเทครึ่งหนึ่งก่อน
นี่ครับ
อ่ามึงจะคิวเพราะอันบอกเลยท่านี้เราจะคิว
นี่เลยนะครับผม นี่เหลือเสานี้แล้วก็เสาหน้าโน่นนะครับก็เสร็จ นี่นะครับปอกเสา ฝั่งโน้นก็เช่นกันครับ
นอนนี่แล้วสัก
โน่นนะครับไปไกลโน่นนะครับ
เดี๋ยวสร้างตัวใด
นี่ครับ นี่เลยนะครับ เอฟ ซี ครับ ได้เห็นการทำงานอย่างขมักเขม้น นี่เลยนะครับผม หลังจากที่ ตั้งเสาเทเสาเสร็จนะครับเทเป็นเสาเสร็จก็จะเอาหลังคาตัวนี้นะครับขึ้นนะครับ ขึ้นครอบด้านบนนะครับขึ้นครอบด้านบนเลยนะครับ ก็ควาญเบนก็จะทำคลิปนะครับให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับเป็นคลิปสั้นๆเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับแล้วก็เป็น อ่า
ยกไปจับมือไปอีก
อี พี อี พี ไปนะครับผมนะครับ
ไปยุบโหขนาด
มันจะใกล้มันตัดแดง
นี่ครับ
ไม่เราไปละขังเอาอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับให้กับทางควาญเบนด้วยนะครับก็จะมีเสียงนะครับ การพูดคุยนะครับเข้ามา
จอเพียงเดียว
รบกวนนิดหน่อยนะครับผม
แล้วเพียง
ในการทำงานเป็นเรื่องปกตินะครับ
อันนี้สิบโมงอะไรเนี่ย
ฝาก ช่องน้อยๆนะครับของควาญเบนด้วยนะครับผมควาญเบนคนเลี้ยงช้างนะครับผม
เสียบ่กันกันเฮาสุดบ่นี่เด้อ
โอเคนะครับ
ประมาณเที่ยงพอดี
เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับเสาต่อไปกันนะครับ
จะตาย
นี่นะครับต่อจากเมื่อกี้ ตอน ตั้งเสานะครับฝั่งนู้นนะครับ
ก็ไปแล้วลิง
ฝั่งนู้นนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผมนั่นครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับก็มาต่ออีกหนึ่งฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็ใส่ได้ อ่าจำนวนสี่เสานะครับสี่เสาแล้วนะครับจะเสร็จแล้วนะครับอีกนิดเดียวนะครับผม อีกนิดเดียวก็ จะแล้วเสร็จนะครับผมเสร็จ นี่ครับ เด็กๆน้องๆหนูๆนะครับที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับเห็นพี่ๆเขาขึ้นอยู่บนเสาหรือต้นไม้นะครับอย่าลอกเลียนแบบเป็นเด็ดขาดนะครับ ต้องได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดื่มสุราแล้วก็ไม่ติดยานะครับผม นะครับต้องให้คำแนะนำนะครับจากเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับผมนะครับ ให้ เอฟ ซี นะครับได้รับชมกันเป็น การอัปเดตนะครับหรือการเปลี่ยนแปลงนะครับที่ศูนย์รักช้างช้างทองคำนะครับผมครั้งที่ ครั้งนี้คือครั้งที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่ออิสระนะครับอิสรภาพของช้างนะครับผม ครับทางท่านประธานท่านธนบดีพรหมสุขนะครับท่านก็มีนโยบายนะครับออกมานะครับให้ ช้างนะครับเป็นอิสระมากขึ้นนะครับผมในการที่ใช้ชีวิตนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับผมดูครับพี่ๆน้องๆทีมงานช่างทุกท่านนะครับผม ได้ ทำงานอย่างขมักเขม้นอย่างแข็งขันนะครับผมครับ ทุ่มเทนะครับผม นี่ครับผม คนเป็นก็ มาเฝ้าดูงานนะครับมาช่วย ทางพี่ๆเขานะครับ ไม่มีเวลาได้ไลฟ์สดเลยนะครับผมเดี๋ยวเสร็จสิ้นนะครับภารกิจตรงนี้เมื่อไหร่คอกช้างเสร็จเมื่อไหร่นะครับก็จะ รายงานนะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับได้ เข้ามารับชมนะครับกับตัวเองนะครับอย่างใกล้ชิดอย่างแน่นอนนะครับผมเนี่ย คุณพ่อครับสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ อ่านี่ นี่ก็เดินทางมา ใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหมนะ อะไรตั้งเสาก็อีกนิดหน่อยนะครับ นี่ครับนี่คือคุณพ่อนะครับ ได้การันตี การันตีนะครับจากอ่า นี่ครับลงแล้วครับ นี่นะครับ นี่นะครับดูครับนี่นี่ก็เป็นการทำงานนะครับของทีมงานของ ช่างไทยนะครับผมนี่ครับทีมงานคุณภาพนะครับผมทีมงานที่มีแต่ความสุขนะครับมีแต่รอยยิ้มนะครับที่มอบให้กับ การทำงานนะครับผมทั้งทุกคนเลยนะครับนี่ครับ คุณพ่อสกลนะครับผมนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับที่สำคัญนะครับผม ก็คุณพ่อแดงนะครับผมเนี่ย หลายท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อและไม่ได้เอ่ยนามนะครับผมก็ เอฟ ซี ครับได้รับชมกันนะครับอย่า เอฟ ซี ท่านใดนะครับจะเป็นอ่าสปอนเซอร์หรือสนับสนุนนะครับก็ติดต่อทางท่านประธานท่านธนบดีพรหมสุขได้เลยนะครับก็ถึงมือทีมงานช่างทุกคนถึงมือทีมงานควานทุกท่านนะครับผมนี่ครับ ก็เดี๋ยวจะมีอะไรก็จะมารายงานนะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับได้รับชมกันอย่าง ทั่วถึงนะครับผมให้รับชมกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับผมการทำงานเป็นยังไงยังไงนะครับ ครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามนะครับให้กับทางควาญเบนซ์ด้วยนะครับ ครับ